แนวทางหวยลาววันที่ 13 เดือน 8 63 นะคะ เด่นคือ 9 กับ 1 นะคะ มี 96 มี 19 มี 94 มี 92 มี 93 95 14 61 สามตัวเรา 219 495 629 นะคะ ตัวเด่นที่สุดคือ 9 นะคะ 9 คือรูดได้ค่ะ รูด 9 เป็นแค่แนวทางและการวิเคราะห์นะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกรูปแบบ เป็นสูตรคำนวณนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ